มาครับผม เข้าสู่การเล่น Yan ใน rank ต้นซีซั่นนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับอยู่ในช่องไซซีนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็น rank ซีซั่นใหม่นะครับซีซั่นเท่าไหร่นะยี่สิบเก้าซีซั่นยี่สิบเก้าแล้วนะครับผมมีอะไรใหม่ๆบ้างเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาบอกละเอียดทีหลังนะครับผมแต่เอาง่ายๆคือตอนนี้ map น่าจะใหญ่ขึ้นใช่ไหม map ใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ป้อมทุกป้อมเนี่ยจะ slow คือ slow ตั้งแต่ป้อมแรกเลยประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วผมก็มาประเดิมใน rank ด้วยคลิปแรกของซีซั่นนี้ครับผมจริงๆก็เป็นอีลินแหละแต่ว่าแบบถ้าเป็นตัว main ผมนะ Yan นะก็น่าจะเป็นคลิปแรกของซีซั่นนี้นะเล่นน่าจะคล้ายๆเดิมนะครับถึงแม้ว่า map จะใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าน่าจะเล่นคล้ายๆเดิม meta เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ mage เนี่ยก็ยังหน้าตาเดิมๆนะพวกลิเลียยูเออะไรเงี้ย
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย ที พี เซเว่น เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ไอ ดี หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือ add LINE ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ
ลูอี้เนี่ย อันนี้ฝั่งตรงข้ามเล่นเป็นลูอี้เลนกลางนะครับผม แล้วก็เอาตีมี่เนี่ย มา roam เลี้ยง carry ตัวใหม่อย่างอีลินนั่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเรา เอ่อไม่ไม่เล่นกันดีๆเนี่ย สยองนะ เพราะอีลินตัวมันก็แบบไม่ได้เบาเวอร์นะ มันเบาแหละ แต่มันก็แรง งงไหม
ครับผม
ครับผมเกิดอะไรครับ
เบาแต่ก็แรงครับผม
อ่า ครึ่งหลอด
ยิงไม่ถึง
ไม่เป็นไร ตัดคลิปหลังบ้านเนาะ
นะไม่ขำแบบนี้ลองตดลองตดเฮ้ยมันตดไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ยแต่ไม่โดนว่ะ โอเค ไม่ต้องไม่ต้อง
พยานเราแข็งแกร่ง
ไม่ต้องหาไฟนะครับ รอครับ รอ เรารอเอามังกรกันดีกว่า หรือรอเอาคนก็ได้ แต่ใดๆก็คือเอเลนดอร์มาแล้ว
เฮ้ยหลุดเดียวหลุดเดียวหลุดเดียว
เฮ้ย
โรนโดโรนโดโรนโด
ไม่ทันหรอก
โรนโด
ตายไหมสวย
อุ้ยไทยสวย
เฮ้ย
เฮ้ยยีน่าปีหลังยีน่าปีหลัง
โอ้
โอ้ยพี่จับ
อ่า แล้วผมหลบ
โรนัลโดนี่ไง
สวยสวย สวย เรียบร้อยแรงไทยไฟนี้
เอ้ยแล้วเขา เขาไม่ได้พูดเล่น
เดี๋ยวมังกรใหม่นะ
ไปไปไปเปิดเลย เปิดเลย มันตายกันหมดเนี่ย เปิดกันเองเลยครับ
ชิวชิวชิว
เรียบร้อยครับ
ถือหน่อย
คือเมื่อกี้นี้กำลังจะลงบ่อกันหมดเลยนะ ฝั่งนู้นน่ะ แต่ว่ามวยเราไถสวยจัด
เยี่ยมมาตึงไง
เอาเรื่องนะ ทีมเราก็มาตึงเลยไง
ตึง
อ่าครับผม เราก็รีบกลับมาฟาร์มเอา timing ของเรานะ ไม่ต้องกลับบ้านเยอะก็ได้ครับ ไม่ต้องกลับบ้านเลยแหละ อย่านะ ขโมยเลือดเพื่อนเอา <laughs> ขโมยเลือดเพื่อนเอา แล้วก็ตี creep แถวเนี้ย ใช้ passive ตี creep ผม เราก็ได้เลือดเด้งแล้ว ค่า creep เนี่ยก็ได้เลือดเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Yan อีกหนึ่งอย่างนะ มันก็คล้ายๆนะเขาเอารูดูดเลือดมา
ตีมี่กดชุบตีมี่กดชุบ
โอเคครับ
มีหน้าหายนะไม่รู้ลงไปหรือเปล่า
ลงลงลง
อ่ะลง
ลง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  ยีน่าฟิกยีน่าฟิก
อ่าตอนนี้ข้อมูลคือ เอาเอเลนดอร์ก่อน
โอเคโอเคลุยมาติแบบนั้น
เรียบร้อย มีเอเลนดอร์ตัวเดียวที่ไม่ยอมกลับบ้านนะครับสยองดิแบบเนี้ย แล้วโดนผมล้ำสุด
เฮ้ยมีตัวอีกตัวหนึงวะ เอาไงดีเอาไงดี
ฮะตัวนี้เหรอให้เพื่อนเล่นกันเองได้ไหมผมโลแล้วผมอยากกลับบ้านอ่ะ
โดนจู๊บไปกลับบ้านเหมือนกัน
ไปรีครับผม อย่าเนี่ยไม่ชอบเอเลนดอร์มากเลยนะเวลาลำกับเอเลนดอร์นะพยายามโฟกัส skill ดีๆนะ <laughs> เลี้ยง skill ดีๆนะครับผมอย่าให้เอเลนดอร์มันฟรีใส่เราเยอะ เดี๋ยวเราตายเองเอ๊ะ เกมนี้ตัวบางเขาเยอะนะเราออก damage ล้วนได้ หรือถ้าแบบเรากลัวตายอ่ะก็ออก item tank มาชิ้นหนึ่งแต่ผมมองว่าผมออก damage ล้วนไปเลยนะตายเนี้ย item tank ของเราเนี่ยก็จะมีขวานฟาร์มแล้วก็ดาบดิเนมิเชอร์นะครับผมแค่นี้ก็น่าจะอึดพอที่ทำให้แบบ fight นัวๆแล้วนะอ่ะตอนนี้ตี dark อยู่ใช่ไหมสวมเลย
ล่างสาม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 เลี่ยงเลี่ยงมาเลี่ยงมาเลี่ยง
เอ้า แล้วผมสวม dark แล้วผมสวม dark เอเลนดอร์น่าจะลงไปนะ
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้เราสวม dark ได้ครับท่านผู้ชมคุ้มจัดสอง object นะทีมเราโหดเลย ไอ้คำว่าสวมเนี่ยมันเป็นคำพูดติดปากของนักแข่งหรือเปล่านะ
ดีบูม
อืมนะครับผมประมาณนี้เผื่อใครไม่ค่อยเข้าใจว่าสวมคืออะไรนะก็คือแบบแย่งครับเอออ่ะฟังง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆก็คือแย่งหรือขโมยมานะ ไอช็อตนี้เหมือนเพื่อนจะเล่นฮะรอรอให้มันลึกมาหน่อย โอเค
มีเจ็บมาก
มันเจ็บแล้วน่าจะถอยกันหมดแล้วเดี๋ยวรอ set set fight เลยฮะรอรอเล่นล่างเลย ผมได้ buff แดงด้วยด้วย เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปรอเล่นล่างเลย
รู้อยู่สอง
ตัวเดียวได้ไหมเนี่ย
โอ้กระสุนไม่ไป
อืมเลิกคุยกันเถอะ
<laughs> กระสุนมันเอียงไปทางนั้นได้ยังไง
เฮ้ยตีมี่ตีมี่ตัวเดียวตีมี่ตัวเดียวเอาให้มันตายก่อนเอาตีมี่ก่อนเอาตีมี่ก่อน
อ๋อให้มาเสียชุบกันหน่อยโอ้โห
สวยมวย
เฮ้ยมวยมวยมวย ไถที่
ลงบ่อแล้ว
หายแล้ว
เฮ้ยมันว้ามา กูตัน
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่เฮ้ยเหี้ยไม่ทันชุบ
นี่ไง <laughs>
เอากลางได้ไหม
อันนี้ก็เป็นจังหวะเดานะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราเราเดาได้หลายอย่างนะว่าแบบเออเนี่ยมันลงบ่อก็จริงนะแต่ว่าลูอี้มันปา ulti ไว้อย่างนั้นอะเชื่อผมนะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะยังไงก็ต้อง warp กลับมาครับเออ เพราะว่า มันอยาก warp กลับมาเออ อ่าทีนี้ครับโลมันตาย
เออ
carry ไม่มีคนคุมได้ป้อมครับผมเรียบร้อย ได้ป้อมเสร็จเนี่ยเราไหลมาเอามังกรเนาะ ไปนี่ครับ macro rank ไทย อันนี้คือ macro เด็ก rank นะครับ
สุดสุด
เรียบร้อย
แค่เวฟหนึ่งสับเลยนะ
ใช่เคลียร์อีก wave หนึ่งแล้วก็สลับแล้ว carry หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปเล่นเลนบนต่อเนาะ ไอ้ timing เนี้ยเอเลนดอร์เขาเอา blue อยู่นะผมมองว่าดักตรง buff แดงอะเอาเอเลนดอร์ตายได้นะ
โอเค
นี่ไงล่างสามจริงด้วยเล่นบนได้นะ เนี่ยเราเดินมาดักตรงนี้ได้ อันนี้เขาเรียกว่ามุดนะครับถ้าเป็นภาษาพวกป่าออฟนะ ผมมุด ผมก็จะมุดมาอยู่ตรงนี้นะ มันจะเดินมันจะเดินกันผ่านมาบ่อยครับไอ้ตรงเนี้ย
กลางสาม
ได้ได้ได้
เนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่อยากเล่นคนเดียวอะ นี่ไงกูเล่นคนเดียวจริงด้วย อ่า
<laughs> โอเค
สวยครับ ช็อตนี้
สวยสวยสวย
หมดตี้ หมดตี้ครับผม
หมดเลย เอ้ยไอ้มาลอสไอ้มาลอส
นี่ อันนี้ก็
โอ้ย ตกใจ
<laughs> นี่ครับผมก็เป็นการอ่านเกมของผมนะคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันต้องสลับตามไงมันก็เดินขึ้นมาเนี่ยโดนเลย โดนผมมุดไปดิ
ได้บนไหม
ได้บนฟรีด้วยอ่า
ไม่หลำไป
เป็นไปตามแผนนะอันนี้ อ่าเราเวลสิบสองแล้วด้วยฮะได้เวลาหวด ได้เวลาเฉยฉายของ Yan เม็ดส้ม
เฮ้ยเราเป็นคนดีใช่ไหม
อืม
เออ
รอทำไมเอาบ้านเลย
เอ้ยอะไรตรงนั้น
เอา ได้บ้านครับอันนี้ เล่นได้นะเล่นได้นะ เดี๋ยวเปิดให้ เอ้ยลงบ่อว่ะ สยองนะ
เฮ้ยโดนตดว่ะ
อยาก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 ปล่อยก่อนปล่อยก่อน อันตีผมหมดอันตีผมหมด
โอเค
ไปไปถอยเลย เบบนเข้านะ
โอเค อืม
ไม่เป็นไรครับอย่ารีบอย่ารีบอย่าอย่าใจร้อน ถ้าเรา
รีบอย่ารีบอย่ารีบ
อันนี้เวลาแรงไทยเกมนำเนี่ยชอบเหลืองฮะพอเหลืองแล้วมันจะพลาดนะ
เหลืองก็หลอน อ๋อโอ้ยใจเย็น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 คือการที่คุณทิ้งเลนตัวเองมาแล้วมาเอาคลิปผมแบบนี้
<laughs> โอเคครับผม timing ประมาณนี้แปดนาทีเนี่ยเราเอา buff dark สำคัญที่สุดนะครับผม ถือจะเอามา buff มังกรก็ได้นะมันก็มี damage ให้นะ เรียบร้อยหาเล่นได้ครับตอนนี้เราเกมนำอ่ะ เนี่ยผมเดินเปิดเลยเนี่ย ให้มันให้มันหนีลงบ่อ
ล่างโดนว่ะ
เฮ้ย
เอ้า ไม่ลงบ่อแบบนี้สยองนะ ทำบนมาดิเฮ้ย โอ้โหจ่ายอะไรให้
ไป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 
ล่างสอง
ผมก็ตามเผื่อเผื่อเก็บได้ไงมันลงบ้าน
โอเคครับผมเราจะเล่นบนนะเพราะว่าเพื่อนไปปิดล่างกันเอาเอาให้ตายได้เอาให้ตายได้
อุ้ย มันมันว้าไปไหมอะ
เรียบร้อย
ผมซูมให้ได้ไหม
ซูมดิซูมดิ
โอ้โหบางว่ะ
เจ็บหมดแล้ว
ตัวอีลินยิงว่ะพี่ไม่ไหวอยู่นะ
ผมไม่ไหวละ
ผมไม่ไหวว่ะเฮีย
โอ
อยู่กัน้สองคนมันมามันเรียกกันอ่ะไอ้ที่เราก็แตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอาจจะลำลำลำหลุดด้วยเอ้า ฟิกปาดตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไก่พี่ไก่ไม่โดนพี่ไก่ไม่โดน
เฮ้ย สูตรไหนเนี่ย เรียบร้อยสูตรไหน
ชิบหายแล้ว
นั่น สูตรไหนครับอันนี้
เชี่ย
<laughs> กูโยน โอ้น่าเล่นจัด ขโมยบัฟฟ้าได้ด้วย ปามามาเอา object มา
ไปไป หาตังค์ก่อนจนเกินไอ้มวยตัวนี้
โอเคได้ object แล้วหาเล่นได้นะเรา เงินเยอะ แต่เงินไม่ได้นำมากนะเอาจริง สองพันเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ได้เกมเกมเราไม่ได้นำเยอะนะ นำแค่บ้านนะแต่ว่าไม่ได้นำเงิน
มันเข้า ไม่ไหวอยู่แล้วกับยีน่าเอลสูตัวเดียว
ฝั่งโน้นเนี่ยมันมีตีมี่ช่วยบัมเงินอะ
บน อืม
โอเค หาเล่นกันหาเล่นกันมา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 
โอเคโอเครวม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 
ดันผมตีบนแตกละ อืมรอมันลึกมาเองก็ได้ครับ ผมว่าเล่นหน้าบ้านไม่น่าดี ให้ให้ carry ยิงโป๊ไป ปังครึ่งหลอด
ไม่ได้ยิงมันนะ
อืม
เฉียโอ้โห
แต่ถ้ามวยไถสวยๆเนี่ยน่าจะได้นะแบบไถออกมาจากบ่อ
พี่น่าอยู่ล่าง
อยากเล่นไอเนี่ยอยากเล่นกลางจัง
ต้องวิ่งไปตัดเวฟอ่ะ
หาเล่นไหมมา
เล่นได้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 
เข้าเลยเข้าเลย
แล้วมาลอสกูไม่โดดตามไปอ่ะ มาลอส
อืมอันนี้ยีน่าชั้นนำฮะ
โอ้ ยิงยิง
เตมี่เตมี่ โอเค
โอ้ ไม่ใช่ยังขาด score kill เหมือนเดิมนะครับไอ้ carry ตัวนี้
ไอช็อตเมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ เขวเลย
เฮ้ยหลุดกลางนะเขต
ไอ้ฟาด ไอ้ยังแม่งลงบ่อทันเรียบร้อย
อุ้ย damage ไม่พอ
เราคิด damage ขาดไปเลย
อืมเหมือนว่า damage ขาดจริง
อืม ไม่เป็นไรหาตังค์ก่อน
สติกเกอร์ผมสวยเปล่า
แต่ว่าเราได้กลางหน่อยใช่ไหม
อ่า
ได้ได้
อ้าวเตมี่ไม่มีแบบนี้เปิดกูเปิดละ
มันลงมาเลย
อืมไม่ต้องลง
อุ้ยสวย
เฮ้ย
ไปตามตามตาม
ชิบหายละ
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย รับแล้วรับแล้วโอ้โหเชี่ย
นี่จุ๊ โอ้โหจุ๊ไม่ทัน เสียใจว่ะ <laughs> เสียใจจัด
เสียใจว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หิวคิวเป็นเหตุครับวันนี้อย่าไปหาทำ ไม่มีเพื่อนตามด้วยอยู่ไกลกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดีเลย
สยองนะสยองสยองสยอง เฮ้ย
โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งบัง ก็ ก็อยากให้ดองวิ่งไปทางนู้นแล้วผมก็ได้ยิงเฮ้ย
โอเคครับคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราเกมนำอ่ะแต่ว่า
สี่นาที
มัน
จับมันจับมัน
จับมันก็ไม่น่าตายนะ
เออมันวาร์ปปะ
เออไปนะจ้า
คือเราต้องรอต้องรอสิบสิบห้านาทีอย่างเดียวแล้วตอนนี้เพราะว่าเราจบกันไม่ได้นะคือฝั่งนู้นมันก็เคลียร์เคลียร์บ้านกันไวอ่ะ ดูดูมังกรหน่อยครับ
มังกร
ตีอยู่ตีอยู่
โอเคโอเค
ตีผมยืนมองเลย
อีหน้าเข้าหลังอีหน้าเข้าหลังก่อนอีหน้าเข้าหลัง
ยีน่าเข้าหลังยีน่าเข้าหลัง
เฮ้ยมันฟิกแล้วอ่ะมันฟิกแล้ว สวย
โอเค
ผมไม่ได้ไปเติมนะ
เอ้ย
ไม่ป่าสวย
ผม เอามังกรไม่ไหวอะ พอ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 
ไปเลย
อันนี้ต้อง
ไปเข้าแล้ว
ไปเลยก็ได้
ถอยแล้วช็อตนี้ต้องถอยแล้วมันมันรีถ้าต้องให้โอเมนไปทำ
ไปแล้วไปแล้ว
wave ยาวๆแล้วแหละผมว่าทำ wave ยาวๆแล้วเราคุมคุมพยายามคุม Dark Slayer หรือว่ามันเล่นได้ปะ
มันมาปิดผมเปล่าวะ
น่าจะยากอยู่นะมีบัฟมังกรอ่ะเฮ้ยไม่ไม่
มึงมึงต้องไปปักแถบให้กูเห็นหน่อยอะ
อยากไปอยู่แต่มันมันลำบากจัง ในพุ่มตัวนึง
ต่อไปต่อ มาหลอดช็อกไปดิเพื่อน
ยากไหม ลำบากจังอะโอ้ยที่มันดูตูตัวเลยนี่
ไอ้เนี่ยเนี่ยเพื่อนแทงมาแล้วเพื่อนแทงแล้วมาฝากแถบไว้ฝากแถบไว้
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เอ้า
สวยสวย
ไข่สวยไอ้สัตว์มาดิ
สวยดิ
เอ้า
ดึงเฮ้ยฟิก
โอเคเตมี่ฟรีครับผม
ได้หกอีกหกวิไอ้กดเกิด
เอ็นดอเจ็บเอ็นดอเจ็บ
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
ตาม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 
ตีไม่เกิดตีไม่เกิดตีไม่เกิด
นี่ตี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 นี่
ดึงมา
กูมีสกอร์คิวเขาแล้วเว้ย
สวยสวยสวย ไปเอาจบเลยเอาจบเลย
ผมแทงเองเดี๋ยวผมแทงเอง
อีหน้าข้างหลังอีหน้าข้างหลังอีหน้าข้างหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวผมแทงแล้ว
จีบ้านจบไปเลยจีบ้านจบไปเลย
ใช่ใช่จบได้จบได้
เดี๋ยวคนก่อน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 
คนก่อนไม่ได้ทันละผมลำซึ้งเข้าไปแล้ว
เอา <laughs> เฮ้ยผมว่าแล้วโอเมนต้องมี skin นี้
โอเคครับผมก็ถือว่าเรียวๆนะคือแบบว่า take เดียวพอหยานป่าอันนี้คือเล่นหยานป่าตาแรกของวันเลยนะครับผมก็ลงให้ดูเป็นคลิปนี้แหละมันดูเรียวดีนะมันจะไม่ต้องหลาย take อ่ะอุ้ยได้บัตรเบิ้ลดาว อืม เกรงใจว่ะไว้กดตอนเราจะขึ้นคอนดีกว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทางนะก็อาจจะแบบไม่ได้สอนเข้มขนาดนั้นนะเพราะว่าตานี้มันก็ดูรู้สึกดูปล่อยจอยดีอะ เออแต่ว่าก็ยังมีให้ผมก็พยายามบอกหลายจังหวะอยู่ว่า ต้องทำอะไรบ้างเนาะ ประมาณนี้ครับผมทีมเล่นดีด้วยอ่ามากดมากับทีมแล้วคอเกมบอกกับทีมก็ มันก็ชนะง่ายดีอะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel SiNEz นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะจ๊ะ